มันคือ ASUS ProArt Series ครับ Creator WiFi แซด แปดเก้าศูนย์ หรือ ProArt แซด แปดเก้าศูนย์ Creator WiFi ที่บอกว่ามันคือเมนบอร์ดตัวใหม่ของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะประกอบเครื่องใหม่อีกแล้วนะฮะ แต่ผมชอบมันแล้วผมรอมัน คำว่าเมนบอร์ดของผมตัวใหม่มาแล้วหมายความว่าเออเนี่ยตัวใหม่ที่กูชอบอะณวันนี้มาแล้ว ผมอะเริ่มเริ่มแก่แล้วครับ ไอสไตล์เมนบอร์ดที่เป็น gaming หน้าตาหวือหวาลูกเล่นเยอะๆไฟแน่นๆอะผมเริ่มไม่ชอบแล้ว แต่ลูกค้าผมยังชอบอยู่นะแต่ส่วนตัวผมอะมา way นี้แล้วเรียบๆง่ายๆหรูๆก็เลยมาจบที่ Creator WiFi ตัวนี้ครับ แซด แปดเก้าศูนย์ เอามาใส่กับ Ultra เจ็ด ก็ได้ Ultra เก้า ก็สบายๆสิ่งที่ผม happy และชอบมันคือมันมาพร้อมกับพอร์ต ในการเชื่อมต่อที่เป็น Thunderbolt ห้า สองหัวด้วยกันเป็นมาตรฐานใหม่นะครับที่ Intel มีการเปิดตัวไปในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละมกราคมกุมภาเนี่ยเราได้ยินข่าวแล้วเฮ้ย Intel เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ครับในการเชื่อมต่อคือ Thunderbolt ห้า ที่มาแทน Thunderbolt สี่ พัฒนาต่อเนื่องกันมา จุดเด่นของ Thunderbolt ห้า คือ Maximum Bandwidth Transfer คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ Gigabit per sec จ่ายไฟสูงสุดได้ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ เป็น ดี พี สองจุดหนึ่ง คุณสามารถที่จะ output ไปเป็นจอ แปด เค Display ได้หลายๆจอ นี่แหละครับคือข้อดีของมัน ถ้าถามว่าแรงกว่าตัวเดิม Thunderbolt สี่ เยอะไหม เยอะครับ bandwidth มากกว่า สาม เท่า จ่ายไฟได้มากกว่า สอง เท่านิดๆนะครับ เรื่องของ อ่า display ก็คือของใหม่นี่เป็น แปด เค ของเดิมเป็น สี่ เค หลายจอ สาม อย่างนี้แม่งก็ตึงๆแล้ว แล้วบอร์ดตัวเนี้ย ให้ Thunderbolt ห้า มาทั้งหมด สอง หัวครับ และ Thunderbolt สี่ ยังมีมาให้อีกหนึ่ง มึงบ้าไปแล้ว นั่นแหละ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมราคามันถึงสูง มาดูหน้าตาของมันกัน ซึ่งพื้นฐานของ Creator นะครับ ถ้าเทียบกับตัว แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Gen ก่อนหน้านี้เนี่ย พื้นฐานหน้าตา Layout ไม่ได้หนีนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ สิ่งที่ยังคงความชัดเจนของ Creator ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลยังอยู่บนพื้นฐานที่เป็นสีดำ ดำด้าน ตัดกับโลโก้หรือว่า Front Text ที่เป็นสีออกทองทองในบางตำแหน่ง นะครับ แต่ ไอ้ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยปกติเราอาจจะได้เห็นสีทองเยอะกว่านี้นะครับ Heatsink Chipset Heatsink เอ็ม ดอท ทู แต่ตัวเนี้ยมันมาเป็นลายเส้นแบบสีเงินเงินไม่มีทองอะไรเยอะขนาดนั้น ชุดภาคจ่ายไฟคุณจะใส่ Ultra เจ็ด ก็ได้ Ultra เก้า ก็ได้ เขาให้มาเป็นทั้งหมด สิบหก บวก หนึ่ง บวก สอง บวก สอง Ultra เก้า ได้ Ultra เจ็ด ได้ และด้วยความเป็นบอร์ด Z และ ASUS Long Duration Power Short Duration Power เซตไฟบวกลบ Offset สามารถทำได้ง่ายอยู่แล้วสบายๆ แต่กับ Ultra เก้า หรือ Ultra เจ็ด ที่เป็น Core Ultra เราเนี่ย มันไม่ต้องเล่นอะไรให้ยุ่งยากครับ เหมือนกับว่า Intel เองก็จัดการในเรื่องของพลังงานมาดีพออยู่แล้ว ถ้าเกิดจะอัพก็คืออัพ BIOS ในเรื่องของ patch code ต่างๆ ที่เอามาแก้ บั๊กตรงนั้น บั๊กตรงนี้ หลังจากที่เปิดตัวมา มันก็น่าจะมีบั๊กอะไรที่ พัฒนาและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขมาได้เยอะแล้ว ณ วันนี้น่าจะเสถียรมากขึ้นนะครับ ในช่วงกลางๆ หรือว่าปลายๆธันวา สองพันยี่สิบสี่ ส่วนเรื่อง แรม maximum สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิก คุณจะใส่เท่าไหร่อ่ะ มันได้ทั้งหมดเนี่ยสี่แถว แถวละ สี่สิบแปด กิก คูณ สี่ เข้าไปครับ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิก ก็ยิ่งเหมาะสำหรับคนที่ทำงานสาย พี ซี Desktop นะครับ แล้วก็เรื่องของ bus ถ้าให้พูดกันตามจริงคือเขาเคลมมาว่าเป็น bus เก้าพัน up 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 บวกบวกบวก แต่ คนใช้ RAM capacity สูงๆ ความจุเยอะๆ ใส่ สี่ แถวเต็มนะครับ ยี่สิบสี่ กิก สี่ แถว สี่สิบแปด กิก สี่ แถว พอความจำความความจุมันเยอะ bus speed เราไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะครับ เพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันจะเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ไม่ติด ส่วนใหญ่คนที่เป็นสาย creator ไม่ได้เน้นเรื่องของ bus มากนัก อาจจะเป็น bus ห้าพันหกร้อย ใส่แม่ง สี่ แถวเลยเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิก เต็มที่ bus หกพัน ก็ยังเสี่ยงนะว่าจะเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ติดไหม ดูตามความเหมาะสมก็แล้วกัน ทีนี้หนึ่งจุดเด่นครับ ไม่พูดไม่ได้เลย ASUS เขาคิดในเรื่องของอความรวดเร็วในการถอดในการใส่ พี ซี ไอ อี Q Release M dot ทู Q Release M dot ทู Q Slide M dot ทู Q Lash แล้วก็มีอีกอันนึง Wi-Fi เออเสา Wi-Fi ข้างหลังอะ Wi-Fi Ethernet Q อะไรสักอย่าง Q คือย่อมาจาก Quick ก็คือถอดง่ายเสียบง่าย เอาอย่างแรกก่อนครับก็คือสล็อต M dot ที่เป็น พี ซี ไอ อี ห้า มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม วิธีโคตรง่ายเลยทุกคน ตรงเนี้ยเราไม่ต้องขันน็อต ไม่ต้องใช้ไขควงใดทั้งสิ้นในการขันสกรู กดลงไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะ กดมาบเข้าให้ แล้วคุณก็ยกตัวนี้ออก แล้วถอยออก จบแล้ว เวลาใส่ก็คือมันจะมีแง่งฝั่งนี้ ให้เอาแง่งเนี้ยยัดเข้าไปในรู เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ M dot ก่อนนะ แล้วค่อย กดปุ๊บล็อก ซึ่งวิธีการที่ใส่ M dot ง่ายเหมือนกัน Q slide Q slide คือตัวนี้สามารถสไลด์ปรับระยะได้ เช่น M dot เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สองสองสี่ศูนย์ สองสองหกศูนย์ สองสองแปดศูนย์ ถูกไหมครับ ความยาวมัน สี่สิบ มิล หกสิบ มิล แปดสิบ มิล คุณก็เลื่อนไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะมีล็อกอยู่ว่า อ่ะ ค่านี้นะ สี่สิบ นะ ค่านี้นะ หกสิบ นะ ค่านี้นี้ แปดสิบ นะ พอคุณใส่ M dot ทู ปุ๊บ คุณก็กดลงไปกลึก ไอ้ Q slide เนี่ยจะล็อกทันที เวลาจะปลดก็แค่ถอยตัวนี้ออกมานิดนึง กึก M ดอท ทู ก็เด้งขึ้นมาบึ้งนะครับ อันนี้คือสล็อตแรกที่เป็นสล็อตหลัก M ดอท ทู Gen ห้า เสร็จปุ๊บ ข้างล่างมีให้ใส่อีกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบนบอร์ดตัวนี้มีให้ใส่ M ได้ทั้งหมด ห้า ลูก ห้า ลูกนี้รวม Gen ห้า ด้วยนะครับ แต่ข้างล่างนี้มีอีก สี่ เป็น Gen สี่ เปิดยังไง เปิดตรงนี้ครับ มีโลโก้ ASUS คุณกดก่อนปึ้งไอ้ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็ยกมันขึ้นครับ เป็นเหมือนประตูปีกนก เป็นบานพับ เป็นตู้กับข้าว เป็นประตูตู้เย็นอะไรก็ได้ แล้วแต่จะเรียก เปิดมาเสร็จปุ๊บง้างรอไว้ได้เลย ง้างรอไว้ได้เลย พอง้างเสร็จปุ๊บก็ดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็น Gen สี่ ได้อีก สี่ สล็อตด้านล่างนี้ พอใส่ปุ๊บล็อกปุ๊บ Q Latch Q Latch คือไอหัวเนี้ยมันแค่กดลงไป แล้ว M ดอท ทู กดลงไป มันก็ล็อกโดยอัตโนมัติ เวลาคลายคุณก็แค่กดฟุ้ง M ดอท ทู จะได้ขึ้นมาปึ้ง ฟิล์มนี้อย่าลืมนะครับ ลอกออกเหมือนเดิม ถ้าเกิดคุณจะให้มันระบายความร้อนดีๆ เสร็จปุ๊บ พอใส่ เอส เอส ดี M ตามที่เราต้องการตามใจปุ๊บ กดลงมาแล้วก็เป็นอันเสร็จ โคตรจะง่าย ส่วนการ์ดจอ พี ซี ไอ อี ตัวหลัก ห้าจุดศูนย์ มันเป็น อ้าว อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ มันเป็น Q Release มาอยู่แล้ว ไม่ต้องมีสลิง ไม่ต้องมีปุ่มกดข้างนอก มันเปิดง้างมาอยู่แล้วนะครับ ตอนที่ยังไม่มีการ์ดจอ พอเราเสียบการ์ดจอเข้าไปปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยขาล็อกเนี่ยมันจะเด้งรับเอง บึ้ง มันจะทำให้การถอดการ์ดจอง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องแทงลงไป ไม่ต้องพยายามเอานิ้วเอาไขควงหรือตะเกียบหรืออะไรแทงลงไป มันปลดง่ายกว่าเดิม ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังครับ ก็ผมบอกไปแล้วเนาะว่า Thunderbolt ห้า มีมาให้แล้วสองอ่ะดูตามนี้ต่อนะครับ ดี พี in ดี พี in สำคัญยังไงสำหรับคนที่อยากจะ output สายสั้นๆ แล้วออกจากการ์ดจอนะครับ แล้วมาเสียบที่ ดี พี in แล้วก็วนสัญญาณมาออกที่ Display Port ที่เป็น Thunderbolt ห้า และเอา Thunderbolt ห้า เนี้ยไปที่จอ Thunderbolt ห้า เนี้ยรองรับ refresh rate สูงสุดสำหรับ Gaming Monitor นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ สายตานักบินอาจจะยังไม่ถึงด้วยซ้ำ สายตานักบินเขาวิจัยกันมาที่เท่าไหร่นะปุ๊บสอง สองร้อยสี่สิบเหรอ สายตานักบิน สี่ร้อย เลยเหรอ
มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
ต้องบินที่กี่ G วะ สิบ G มั้ง อ่ะ ผมไม่รู้หรอก ผมพูดแซวอย่างนั้นนะ Thunderbolt ห้า สอง ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับ ต่อหนึ่งหัว แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ output ตรงนี้เป็น แปด เค นะครับ ยู เอส บี Type A สิบ กิก จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เป็นสีเขียวๆนะครับ ถัดมามี สองจุดศูนย์ มาให้ หนึ่ง หัวครับ อยู่เหนือ Type C Thunderbolt ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ พอร์ต LAN นะครับ output อ่ะโทษทีฮะ พอร์ต LAN จะมีทั้งหมด สอง หัวเป็น สองจุดห้า กิกกับ สิบ กิก แล้วก็ตรงนี้ Wi-Fi Antenna ที่ผมบอกว่าเป็น Quick อะไรสักอย่างนะ ผมจำไม่ได้แล้ว เป็นหัวจุ๊บ ถอดเร็ว ใส่เร็ว ไม่ต้องหมุน ไม่ต้องขันแล้ว มี Flashback BIOS มาให้ มีซาวมาให้นะครับ ครบถ้วน ในเรื่องของซาวเนี่ย ตัว Creator อาจจะไม่ได้เน้นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังเสียงดี ฟังใสฟังเพราะอยู่ แต่ถ้าเกิดให้ไปเทียบกับ Sound on Board ที่เป็นบอร์ดตัว gaming เนี่ย บอร์ดตัว gaming จะมีในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ มี delay มี choke มี capa ในเรื่องของซาวเนี่ยที่ละเอียดและดีกว่า แต่ถามว่าแยก Isolate พี ซี บี แยก Line Print Channel A Channel B เหมือนกับบอร์ด gaming ไหมทำเหมือนกัน มันเหมือนกับว่ามันเป็นมาตรฐานของ ASUS ไปแล้วเรียบร้อยนะครับในในการแยก Line Print Channel A Channel B ให้เสียงมันไม่ตีกัน มันลด noise นั่นแหละ สัญญาณการกวนนะครับ หัว พี ดับเบิลยู เอ็ม Board Creator สำคัญมากน้อยขนาดไหน คนที่ทำงานประกอบเครื่องประกอบคอมกันไปส่วนใหญ่แล้วไม่ชอบสีไฟ แต่ชอบเรื่องพัดลมเยอะๆ เข้าเยอะๆ ออกเยอะๆ นะครับ บางเครื่อง แปด ตัว เจ็ด ตัว บางเครื่อง สิบ ตัว แล้วแต่ว่าเคสนั้นๆ ใส่ได้มากขนาดไหน หัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ของบอร์ดตัวนี้มีมาให้ทั้งหมดด้านบนก่อนเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ข้างๆมีไหมตึ๊ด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 ไม่มี เอ้ยมีอยู่เว้ยข้างๆมีอีกหนึ่งเป็นสี่ ข้างล่างมีเยอะขนาดไหนตึ๊ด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 ห้า หก เจ็ดใช่ไหมห้า หก เจ็ดตรงข้างนี้ไม่มี ตรงกลางนี้มีเป็นแปดนะครับ ตรงกลางนี้อาจจะเอาไว้เสียบ ซี พี ยู fan ก็ได้ ซึ่งหัวมันล็อกมาเป็น chassis fan หรือจะเป็นพัดลมหลังเครื่องแล้วก็ลากมาเลาะเลาะมาเสียบตรงนี้ก็ได้ ซี พี ยู fan อยู่ข้างบนนะครับ Water Pump อยู่ข้างบน เอ โอ อยู่ข้างบน Optional อยู่ข้างบนนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะพอมันเป็น สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะคุณจะเอาหัวอะไรพัดลม พัดลม sink ปั๊มน้ำชุดน้ำเสียบตรงไหนก็ได้ เพราะไฟมันจ่ายมาเยอะมากอยู่แล้วนะครับเมนบอร์ด ASUS ให้ไฟ หนึ่งจุดห้า สอง แอมป์ สองจุดหนึ่ง มาอยู่แล้วสำหรับหัว พี ดับเบิลยู เอ็ม คุณจะพ่วงต่อพัดลม สอง ตัว สาม ตัวใน หนึ่ง Y cable สายต่อพ่วงสัญญาณของพัดลมก็ได้เหมือนกัน ยังไงก็เพียงพอต่อให้เป็นพัดลม สามพัน รอบ สาม ตัวก็ยังพอยังไหวใน พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่เป็น หนึ่ง หัวนะครับ สบายๆ ที่เหลือมีให้ใช้งานตามปกติครับ Type C หน้าเคสนะครับ แล้วก็ สิบ อ่าเท่านี้อันนี้เป็น ห้า กิกนะ เป็น ห้า กิก Type A ไปที่หน้าเคสมีมาให้อย่างละหนึ่ง จริงๆอ่ะ แม่งน่าจะมี Type A ห้า กิกมาอีกสักหนึ่งหัว ไปที่หน้าเคสเผื่อเคสตัวไหนๆมันมีไง มันมีแบบหัวเยอะๆนะครับ แล้วก็ข้างล่างอ่ะ สองจุดศูนย์ internal มีให้หนึ่งหัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้ดีนะครับ ว่าจะเป็นของชุดน้ำฮับ หรือการต่อไฟก็แล้วแต่ ข้างล่างมี เอ อาร์ จี บี สาม pin ห้าโวลต์ สองหัว ข้างบน เอ อาร์ จี บี สาม pin ห้าโวลต์ อีกหนึ่งหัว เท่ากับว่าบอร์ดตัวนี้ยังคงมีการเชื่อมต่อไฟ เอ อาร์ จี บี มาให้อยู่ แต่ อาร์ จี บี ผมไม่เห็นแล้วนะ อาร์ จี บี เฉยๆ สี่ pin สิบสอง โวลต์ ผมไม่เห็นแล้ว นั่นก็หมายความว่าถ้าจะต่อพวกพัดลมไฟชุดน้ำปั๊มน้ำที่มีไฟ จะได้แค่ เอ อาร์ จี บี สาม pin ห้า โวลต์ เท่านั้นนะครับ สี่ pin สิบสอง โวลต์ ไม่เหลือแล้ว เป็นตามนี้ด้านหลังไม่มีอะไรไม่มี backplate นะครับอ่ะดูของแถมกันบ้างว่าให้อะไรมาบ้างมากน้อยขนาดไหน Creator ไม่ค่อยมีอะไรให้มาหรอกครับ ก็ชุดสาย สายอะไรเอาสาย SATA ครับ สาย SATA เนี่ยที่บอร์ดเนี่ยมีทั้งหมดสี่หัว แต่ที่กล่องมีมาให้สองเส้น ก็ดีถือว่ายังมีมาให้ ชุดหัวล็อก Q-Lash หนึ่ง สอง สาม สี่ เผื่อมันหักไง เพราะมันนิ่มอยู่ มีมาให้แค่สี่อันนะครับ ก็เอาไว้ทดแทนเผื่อมันหัก ไอตัวเสาแล้ว Q-Lash ล็อกที่โยกกดล็อก เอส เอส ดี อ่ะมีมาให้เพิ่มสี่อัน เสา Antenna Wi-Fi Wi-Fi เจ็ด มีมาให้นะครับ อยู่ในชุดนี้ แล้วก็มันจะมีเหมือนลูกยางอะครับ ลูกยางตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ในสล็อต เอ็ม ดอท ทู มันคือตรงนี้ครับ ไอ้สี่สล็อตข้างล่างเห็นไหม มันจะมีติ่งจึ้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 งเอาไว้รองใต้ พี ซี บี ของ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี เวลาวางลงไปมันจะได้อยู่ในตำแหน่งที่ระนาบนะครับ ไม่หล่นลงไป ไม่แหงนดันขึ้นมา มีมาให้เผื่อว่าของเก่าเปื่อยของเก่ากรอบ เพราะความร้อนเนี่ยจาก พี ซี บี ของ เอส เอส ดี อ่ะ ยังไงมันส่งถึงไอ้ยางลูกนี้อยู่แล้ว นานๆไปอาจจะเปื่อยอาจจะแตกได้ก็เปลี่ยนเข้าไป เว้นแต่ว่าคุณไปเก็บมัน ไอ้เก็บของที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ เก็บร้อน เก็บจนเปื่อย สุดท้ายของใหม่ก็เปื่อยของเก่าก็เปื่อย ก็หาอะไรอย่างอื่นลองก็แล้วกันนะครับ มันพลิกแพลงได้ของแบบนี้ อ้าว มีอีกนิดนึงอะไรวะ อันนี้ยางปิดจุก อะไรเนี่ยอีกสักอย่างหนึ่งนะครับ มองไม่ออก อ้อเหมือนกันยาง M เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นี่แหละอีกอันนึง แล้วก็ front panel นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับสายสวิตช์ต่างๆที่มาจาก front panel ของตัวเคส แล้วเสียบกันก่อน แล้วใครเอาหัวเนี่ยทั้งหัวเนี่ยไปเสียบลงเมนบอร์ดทีเดียว ปึ้ง จะง่ายกว่า มีเท่านี้ครับผมสำหรับของแถม แปดเก้าศูนย์ Creator WiFi ง่ายดี ไม่ต้องมีอะไรให้หวือหวา ไม่ต้องมีอะไรให้เยอะแยะมากมาย และนี่คือ UNBOX พรีวิว ASUS ProArt แซด แปดเก้าศูนย์ Creator WiFi หน้าตากล่องก็เป็นแบบนี้เลยครับ ชิวๆ ง่ายๆ ราคาอย่างที่ผมบอกนะ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ผมพูดไว้ประมาณนี้ สองหมื่นสามพัน บวกลบ เพราะไม่รู้เลยว่าณวันที่หนึ่ง สอง สาม ที่ล็อตมันเข้ามาแต่ละล็อตเนี่ยราคามันจะต่างกันขนาดไหนนะครับ เราไม่ทราบได้ ผมไม่อยากจะฟันธงเป๊ะๆไว้ในคลิป เดี๋ยวพอมาเห็นกันทีหลังแล้วบอก โอ้พี่ไอ้เดี๋ยวนี้มันเท่านี้แล้ว เดี๋ยวนี้มันเท่าถูกกว่าเดิมแล้วเยอะแล้ว เราไม่รู้ ผมพูดกลางๆไว้ดีกว่า เพราะผมก็มีหน้าร้านเหมือนกัน ผมก็เข้าใจ user ด้วย ขอไม่พูด แต่บวกกลมๆไว้ให้นะครับว่า สองหมื่นสองพัน สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสามพัน บวกลบเท่าไหร่ไม่รู้ ขอบคุณ ASUS ด้วยนะครับบอร์ดตัวนี้ถือว่าเป็นบอร์ดที่โดนใจเวลาเห็นมันประกอบเต็มๆอ่ะไม่ต้องเต็มก็ได้ บอร์ด การ์ดจอ แปดสิบ Super ชุดน้ำสักตัวนึงอะที่เป็น Creator เอาเคสแม่งเลยที่เป็น Creator Creator หมดแล้ว แล้วมันดูดีเว้ย มันดูแบบเต็มระบบอะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Commix รับจบทุกระบบแต่จริงนั่นช่อง ThxCom นะไอสัตว์ พูดไปแล้วไม่เป็นไรฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom เจ้าของเดียว Commix เจ้าของเดียวกันแล้วก็ทำงานที่นี่ทุกวันใครอยากจะมาเจอใครอยากจะมาจัดสเปคมาได้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีจ้ะ